อ่านให้เขาฟังบ่อยๆ นอกจากจะได้เสริมพัฒนาการทางด้านภาษา เสริมสัมพันธภาพระหว่างพ่อแม่ลูก ทำให้ลูกมีสมาธิ ยังให้ลูกเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยไปในตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมอเช่นเคยนะคะ หมอชินตาพาเลี้ยงลูกค่ะ พบกับคุณหมอเมื่อไหร่ย่อมได้เทคนิคดีๆกลับไปเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขแน่นอนใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นซีรีส์ของสอนลูกผ่านนิทานค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เคสเด็กจมน้ำก็เริ่มกลับมาอีกแล้วค่ะ เจอทุกปีเลยนะคะ จมน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโต ถ้าเป็นเด็กโตก็จะมาช่วงนี้แหละค่ะปิดเทอมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ คนเป็นหมออย่างเราแล้วก็เป็นแม่อย่างเราก็ไม่อยากเจอเลยนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่ป้องกันได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเลือกการสอนลูกผ่านนิทานมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยเลย วัยเด็กเล็กเบบีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของซิสซินโดรมนะคะ ก็คือที่ว่านอนหลับไปเฉยๆเนี่ยค่ะเขาก็เชื่อว่าเป็นจากบางทีเป็นจากทางเดินหายใจโดนอุดกั้นนะคะ ก็ให้เลือกที่นอนที่เหมาะสมไม่ให้นิ่มเกินไป หรือว่าข้อกั้น เตียง มุ้ง ก็ต้องไม่มีสิ่งที่ทำให้เกิดการเกี่ยวการติดอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในเด็กเล็กและก็วัยเตาะแตะเนี่ยการป้องกันอุบัติเหตุก็จะเน้นไปในแนวทางการจัดสิ่งแวดล้อมให้ลูกๆใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยมีความเสี่ยงต่างๆส่วนเด็กโตก็เราก็สอนเขาให้เขารู้จักระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ถ้าเด็กวัยรุ่นก็ให้ความรู้เข้าไปนะคะ ในเรื่องของนิทานเนี่ยเราสามารถใช้สอนแล้วก็เป็นประโยชน์กับวัยเตาะแตะแล้วก็วัยก่อนวัยเรียนเนี่ยค่ะได้หมดเลยนะคะวัยเนี้ยเขาชอบอยู่แล้วเรื่องการอ่านนิทาน โดยเฉพาะเรื่องมีภาพสีสันมีการ์ตูนมีอะไร มีเรื่องราวอย่างเงี้ยหรือว่าได้อยู่กับแม่ได้เล่นกับแม่ได้นั่งตักแม่เนี่ยเด็กจะชอบมากนะคะ ฉะนั้นเราใช้นิทานเนี่ยเป็นตัวช่วยในการสอนลูกได้หลายเรื่องเลยนะคะ เรียกได้ว่านิทานเนี่ยเป็นผู้ช่วยมือขวาของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีรีส์ที่คุณหมออยากจะแนะนำก็คือซีรีส์ของ นิทานเนี่ยมันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยมีซีรีส์สำหรับสอนเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยการพูด การเตรียมตัวต่างๆ การเข้าโรงเรียนแล้วก็เรื่องของชีวิตประจำวันนะคะเหมาะที่แรกก็ซื้อมาแบบเดาๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดนี้ แต่พอเรามีลูกเราอ่านให้ลูกฟังเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลย เพราะว่าอย่างลูกคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นวัยต่อแตะแล้วก็เริ่มมีความต่อต้านใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปสั่งไปห้ามไปบังคับไม่ให้เขาทำเลยเนี่ยบางทีมันก็ผิดกับพัฒนาการนะคะ เพราะว่าวัยเนี่ยเขาไม่ชอบให้สั่งไม่ชอบให้ห้าม ไม่ชอบให้บังคับ แต่ถ้าเราสอนผ่านนิทานนะคะ แล้วก็บอกว่า พี่หมีเขาบอกว่าทำยังไงนะพี่หมาพี่ลิงเขาทำยังไงนะ อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ เราไม่ได้สั่งเองนะคะ พี่หมีพาทำพี่หมาพาบอกอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับนิทานอันนี้คุณแม่ไปหาซื้อได้นะคะคุณหมอไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าแนะนำว่าตัวอย่างนะคะแบบนี้ดีเพราะว่าก็จะเป็นลักษณะที่บอกว่าอุบัติเหตุในวัยเด็กเนี่ยมีอะไรที่สามารถเป็นไปได้บ้างแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไปทำเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วให้เราทำยังไงเนี่ยเขาก็จะบอกทั้ง ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะให้เด็กเรียนรู้ผลลัพธ์ผ่านนิทานนะคะไม่ต้องไปเรียนรู้ผลลัพธ์ด้วยชีวิตจริงนะคะไม่ต้องไปลงทุนขนาดนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราลงทุนด้วยชีวิตจริงบางทีเรา ไม่อยากจะพูดนะคะว่าเสียไปทั้งชีวิตเนาะเราเรียนรู้ผ่านสิ่งเหล่านี้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะอ่านตัวอย่างให้ฟังสักเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเด็กๆชอบวิ่งในห้องน้ำใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าห้ามวิ่งหรือว่าเดินเล่นไถลบนพื้นห้องน้ำลื่นๆและก็อย่าใช้มือเปียกเสียบปลั๊กไฟ อันนี้ก็จะช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็ไฟช็อตได้นะคะเนี่ยบางทีเด็กก็ไม่รู้นะคะแม้แต่ผู้ใหญ่บางทีก็ยังเผลอเลยเนาะมือเปียกๆเนี่ยไปจับปลั๊กไฟไปเล่นปลั๊กไฟ แล้วก็มีเคสไฟไหม้ไฟช็อตมาประจำเลยค่ะอย่างเช่นที่เจอล่าสุดก็คือเรื่องของน้ำร้อนลวกนะคะ น้ำร้อนลวกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแบบโดนน้ำเดือดๆร้อนนะคะที่เจอกันบ่อยๆก็คือถ้วยแกงเนี่ยค่ะถ้วยแกงร้อนๆเนี่ยคือบางทีเราตักออกมาจากหม้อใส่ถ้วยเนาะแล้วก็วางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็กำลังแบบหัดเดินยังมันอยากวุ่นวายอยากเล่นนะคะเขาก็ไป คว้าเอาถ้วยแกงบนโต๊ะกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็คว่ำหกใส่ตัวโอ้โหแกงร้อนๆเนี่ยก็อุณหภูมิถึงไม่100 องศาแต่ก็เกือบๆนะคะไม่ได้เลยนะคะผิวเนี่ย ผุพองได้เลยอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอ่ะไม่ได้คิดเราไม่ได้คาดฝันว่ามันจะเป็นก็ลองใช้นิทานช่วยดูนะคะอ่านให้เขาฟังบ่อยๆนอกจากจะได้เสริมพัฒนาการทางด้านภาษาเสริมสัมพันธภาพระหว่างพ่อแม่ลูกทำให้ลูกมีสมาธิก็ยังให้ลูกเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยไปในตัวด้วยค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ